สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแป้งพิซซ่าแบบง่ายๆ by ป้าอ้อยสตอรี่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแป้งขนมปัง 3 ถ้วยตวง ไข่ไก่ 2 ฟอง น้ำอุ่น 1 ถ้วยตวง ยีสต์ 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ นำไข่น้ำอุ่นยีสต์น้ำตาลเกลือผสมแล้วก็คนให้เข้ากัน เทส่วนผสมของเหลวลงในแป้งแล้วก็นวด ในขั้นตอนนี้เราจะค่อยๆเทส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงในแป้งทีละน้อยนะคะ แล้วก็นวดไปจนกว่าแป้งจะไม่ติดภาชนะหลังจากนั้นนะคะ เราจะพักแป้งไว้ 40 นาทีค่ะ ครบเวลาของการพักแป้ง 40 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งเป็นก้อนกลมๆ นำแป้งมาคลึงนะคะ เป็นแผ่นบางๆ ให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะคะสูตรนี้ป้าอ้อยจะได้แป้งพิซซ่าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 8 นิ้ว จำนวน 12 แผ่นด้วยกันค่ะค่ะ เมื่อเรารีดอย่างนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ลงพิมพ์ ป้าอ้อยใช้พิมพ์เค้กขนาด 3 ปอนด์นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็จะอยู่ประมาณที่ 8 นิ้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกดแป้งลงไปนะคะ เพื่อให้เต็มพิมพ์ก่อนที่จะนำแป้งลงกดลงบนพิมพ์นะคะ ก็ให้ทาเนยนะคะ ไว้ที่ก้นพิมพ์ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอบแล้ว แป้งพิซซ่าของเราจะไม่ติดพิมพ์ จะร่อนออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ จิ้มจิ้มลงไปให้ทั่วแผ่นเลย ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นฟูอีกประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เมื่อพัก 10 นาทีแล้วก็นำเข้าเตาอบที่ 180 องศาไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็นำจากเตาอบมาทิ้งไว้ให้เย็น แป้งพิซซ่านี้นะคะ จะสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิในตู้เย็นธรรมดาไว้ได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ถ้าเก็บในช่องฟรีซก็จะได้เป็นเดือนเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ทำกินได้ทำขายก็อร่อยนะคะ เราอยากทานเมื่อไหร่นะคะ เราก็เอาออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาแต่งหน้าพิซซ่าหน้าต่างๆตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยสตอรี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าอ้อยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ